กิ๊กดู๋สงครามเพลงเงินล้าน สนับสนุนโดยแลคตาซอยเอ็กซ์ตร้าสามร้อย
ร่วมแรงร่วมใจพาเมืองน่านไปสู่เงินล้านเฮ้เฮ้เฮ้
อบตพิมูลอำเภอห้วยเม็กจังหวัดกาฬสินธุ์สู้
มาพบกับทีมฝั่งผม
ครับผม
จากจังหวัดน่านนี่หน้าตาดูหน้าตา
หล่อไหมพี่หล่อเลยอ่ะหล่อเป็นพระเอกได้เลยอ่ะ
น้องเข็มน้องเข็มเรียนอยู่ที่
มหาลัยแม่ฟ้าหลวงครับ
เชียงราย
ใช่
ไปเรียนเชียงรายเลยเรียนอะไรเรียนอะไร
เรียนการสอนภาษาจีนครับ
นี่
各位老师各位同学
แปลว่า
อ๋อเอาน้องน้องเขาบอกว่าพี่ก็พูดไม่เหมือนพี่ก็พูดไม่ชัดจริงๆแล้วพูดว่าไงสวัสดีคุณครู
你好老师你好学生
เหมือนกว่านะเหมือนกว่านะเหมือนกว่านะ
ไม่เคย
เปลี่ยนเลยเปลี่ยนเลยสวัสดีครับนี่น้องน็อต
ปีสี่ค่ะ
ปีสี่ลูกที่
มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่
เรียนเกี่ยวกับอะไรคะ
เรียนภาษาจีนอีกป่ะ
ดนตรีศึกษาเอกแซกโซโฟน
แซกโซโฟนเป่าแซกเหรอเหรอเอาฟันเลยยืดเงี้ยไม่เกี่ยวหรอกเกี่ยวเหรอ
ภาพดัน
เหรอ
เกี่ยวน้องสแน็ค
ปีหนึ่งครับ
อ่าที่
มหาวิทยาลัยพะเยาครับ
เรียนเกี่ยวกับอะไรครับ
เรียนการจัดการธุรกิจครับผม
อ่าโอเคโอเค
ของเรานี่เด็กน้อยกว่าเยอะยกเว้นบอย
ครับ
บอยปีอะไรครับ
ปีวอกนะฮะ
ปีสองครับ
ปีสอง
ปโทครับ
อ๋อปโทเห็นไหมล่ะเรียนปีสองปโท
จบตีแล้วตอนนี้เรียนโทแล้วเราอยากเป็นอะไรอ่ะเราจบแล้วเราอยากเป็นอะไร
อยากเป็นนักร้องได้ไหมครับ
ได้
ได้
แล้วแต่ตามความฝัน
วันนี้ดูก็รู้ว่าจะได้ไม่ได้
โอเคสายพินอายุเท่าไหร่ลูก
อายุสิบห้าค่ะ
นี่ไงเพิ่งอายุสิบห้าเองอายุสิบห้าเอง
ยังเรียนอยู่ชั้นม สาม
ค่ะม สาม
โรงเรียนอะไรคะ
โรงเรียนชุมชนแจแลนราชบำรุงค่ะ
เฮ้ยไปเรียนอะไรต่อคะ
ไปเรียนวิไลนาฏศิลป์กาฬสินธุ์
นี่
ชอบฟ้อนชอบอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ชอบร้องเพลง
ชอบร้องเพลง
เจมจ๋า
ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามโรงเรียนศรีกระนวลวิทยาคมค่ะ
เคยมารายการแล้วนะครับกี่ปีก่อนลูกเอ้ย
สามปีที่
สามปีที่แล้วตอนนั้นมายังเป็นเด็กน้อยอยู่
สิบสองตอนนั้นมาคราวนี้แสดงว่าเก่งกว่าเดิมเพราะว่ามาคัดท้ายให้กับทีมเลยนะฮะ
ตานี่เราเต็มที่แล้วใช่ไหมเออเออ
เวลานี้ก็ได้ค่ะ
โอเคโอเคอ่ะเดี๋ยวเชียร์กันแชมพูสมุนไพรเทียร่านะครับพัดลมมิร่าพานาโซนิกแล้วก็สโนว์เกิร์สวาลินเซรั่มครีมแอทแทกอีซี่ควิกนะฮะแฟมิลี่กล่องรับสัญญาณดิจิตอลทีวีไฮเตอร์ออกซี่แล้วก็อาโมจินเยล
เป๊ปซี่ เอ เจ ดี วี ดี Home Theater เซเว่นอีเลฟเว่นผ้าอนามัยลอรีเอ บีควิกแว่นท็อปเจริญโรซ่าพร้อมและยาแก้ไอเฟรมเม็กซ์ครับ
Battle คู่ที่หนึ่งทีมน่านเลือกป้าย Attack Easy เจอสายพินทีมกาฬสินธุ์เลือกป้ายแว่นท็อปเจริญเจอน็อตในเพลงจุงเบยจุงเบย
พร้อม จุงเบอร์จุงเบอร์ดนตรีมา
อยากโทรหาจนจะบ้าไม่ได้เจอหน้าก็แบบคิดถึงจุงเบยอยากรู้ว่าเธอเป็นไง เป็นห่วงแล้วใจไม่สบายไม่สบาย
กดโทรหาเธอสักหน่อยที่โทรไปบ่อยก็แบบคิดถึงจุงบายอยากนัดมาเจอสักครั้งจะร้องเพลงให้ฟังตามเคยตามเคย
อยากจะทอกจะได้ลองบอกความลับตั้งท่าจะกดโทรปั๊บก็แบบว่าเขินจุงเบยอยากบอกรักให้เธอฟังอย่างเบาๆก็ยังไม่กล้านะเราอาเซ็งเบยเซ็งเบย
จากคนหัวใจเศร้าๆพอนั่งกินข้าวก็แบบว่าเหงาจุงเบยอยากเจอแทบทนไม่ไหวเลยต้องบอกหัวใจพ่อเบยพ่อเบย คิดคิดคิดถึงจุงเบย
โอเคโอเคโอเคแหม มีส่งสายตาด้วย ทางด้านนี้มาดูกันนะฮะน่านหรือกาฬสินธุ์ มาดูครับข้อนี้ห้าคะแนน จะเป็นของน่านหรือของกาฬสินธุ์นะฮะพร้อมนะครับพร้อม
ร้องสูสีกันแต่ว่าเนื้อเสียงของสายพินน่ะแข็งแรงกว่า
ส่วนน้องนีออน
ไม่ใช่
คือขาเขาอย่างกับนีออนสว่างสวัยเลย สำหรับน้องนีออนเนี่ยเขาเรียกว่ากำลังพอดีคือบางทีไม่ต้องแบบดีดดิ้นเยอะก็ได้ อันนี้คือถ้าเปรียบเป็นมะม่วงเนี่ยเขาเรียกว่าน้ำดอกไม้คือยังไม่ถึงกับแรดไง กำลังดี
อีกคนนึงเสียงดีอีกคนนึงลีลาดีแต่นี่ตั๊กลีลาไงเลยเลือกน็อตน็อตลีลาดีค่ะ
จังหวัดน่านนี่ร้องก็ดีด้วยแล้วก็ด้วยการลีลาเต้นน่ารักดีครับก็โดยเฉพาะเรื่องขาขาวนี่ต้องให้คะแนนจริงๆ
อันนี้กรรมการเขาอับเล่นนะแต่จริงๆคงชอบเกี่ยวกับเรื่องของลีลาเรื่องของอะไรอย่างเงี้ยนะครับอย่างว่าตอนนี้นะฮะจังหวัดน่านนำไปห้าคะแนน
Battle คู่ที่สองสแน็คปะทะบอยในเพลงคิดฮอดปอดบ่ได้
เคยเต้นป่ะ
เคยครับแต่ไม่เก่งครับ
มีอะไรเก่งบ้างชีวิตเรามี
กตัญญูเก่งครับ
นะ มีอะไหมข้างหน้ามีอะไม่มีอะ
ไม่
กตัญญูเฉยๆพบเลยครับคิดฮอดกอดบ่ได้เชิญ
เซิร์ฟแน่เซิร์ฟแน่ ขอเสียงหน่อยครับ คำถามสุดฮอตอีหยังคือทอดแต่กอดบ่ได้ เคยถามหยอกกันม่วนใจคำตอบง่ายๆก็คือแฟนเขาแต่คิดบ่ถึงว่าวันหนึ่งสิโดนกับเราพบรักบ่นานก็เศร้าเพราะว่าตัวเจ้ามีเขาครองใจพบรักบ่นานก็เศร้าเพราะว่าตัวเจ้ามีเขาครองใจ
ออกแบบบ่ได้แค่เพียงชิดไกลหัวใจก็ปิ๊งหักแล้วจึงรู้ความจริงและต้องเก็บใจนิ่งหาทางแก้ไขบอกเลิกคบหาแต่น้ำตาบ่ยอมหยุดไหล เลิกคบจะจบบ่ได้ที่ทอดเจ้าหลายใจบ่ลืมลาเลิกคบจะจบบ่ได้ที่ทอดเจ้าหลายใจบ่ลืมลา เฮ้เฮ้
ขังใจลาผู้มาช้ายอมหมดสิทธิ์แฟนเขาเราตีสนิทแค่คิดก็ผิดกติกา
หักใจลาแต่ยังห่วงหาเจ้าอยู่ตลอดขณะที่อายคิดทอดผู้มีสิทธิ์กอดเขาคงตีตรา
อยากกอดแห้งแห้งว่าแสดงได้ยามพบหน้าสิทธิ์ผู้มาช้าได้แค่ส่งสายตามอง
สิทธิ์ผู้มาช้ามีวาสนา แค่เพียงคิดทอด
เป็นแนวเต้นแปลกทั้งคู่
ออกแนวหมอลำไหม อ่ะมาดูฮะว่ากรรมการของเราจะพอใจฝั่งไหนนะครับกาฬสินธุ์หรือน่าน
รอบของ battle เนี่ยผมอยากดูลีลาการแสดงกับคำร้องด้วยก็เลยเห็นน้องบอยเนี่ยรู้สึกว่ามีเซิร์งมีหมุนตัวมีอะไรเยอะกว่า
ลีลาเขาโอเค
ก็เลยให้น้องบอยครับ
เปิด ป้ายเพลงมาเนี่ยสแน็คเป็นรองบอยแล้วแต่ว่าพอเพลงเริ่มร้องออกมาในเสียงพลังดีเหลือเกินแล้วก็เต้นแบบเต้นแบบไม่สนใจเต้นแบบสบายๆ
สแน็คเวลาร้องเพลงแล้วหนูมีเสน่ห์นะคะแล้วก็ร้องเพลงได้สนุกนะคะจนพี่เนี่ยอยากจะเข้าไปเสนอ
เอาไปสนิทก็ได้สนิทก็ได้
ไปเสนอตัวสอนร้องเพลงให้กับหนูอะไรประมาณนี้ค่ะ
อยากจะเสนอตัวแต่น้องไม่สนอง
เพราะน้องกลัวเสนียด
ใช่แล้ว
เห็นด้วยกับพี่ตั๊กเมื่อกี้ร้องปุ๊บ
เป็นไง
อมอัคพันธ์เลยอ่ะ
โอ้
เพลงนี่จริงๆแล้วบอยน่าจะได้เปรียบเพราะเป็นเพลงของอีสาน แต่พอเวลาร้องแล้วเนี่ยบอยกลับร้องแล้วมันหวานไปอ่ะไม่รู้สึกได้อารมณ์ แต่ว่าสแน็คในเวลาร้องแล้วรู้สึกถึงอารมณ์เพลงออกมาข้นเข้มเต็มอารมณ์คือฟังแล้วมันได้อารมณ์
ตอนนี้นะครับจังหวัดน่านได้ไปรวมทั้งสิ้นนะครับสิบห้าคะแนน
ขอให้ดูครับสิบห้าคะแนนจะมีผลหรือไม่น่านหรือกาฬสินธุ์ครับ
โอ้แม่คุณคนงามพี่ขอถามคนงามสามวัย
มาหากันทีต้องมีของมาฝากลำบากหิวมาตามเคย
พี่ใช่ไหมหนูต้องเปิดแผนที่ดูอะ
ทำไมเหรอ
เพราะหลงความหล่อมันไงหลง
มวยที่ประกบเราเงินล้านแน่นอนโฆษณาว่าเขมเจอเจนจ๋าเนี่ยใครก็อยากดู
มาถึงช่วงจับชิ้นส่วนกับ iMobile มอบโชคทองทุกสัปดาห์แจกสร้อยคอทองคำหนักหนึ่งบาทสัปดาห์ละยี่สิบรางวัลนานถึงสิบห้าสัปดาห์แจกจริงรวมสามร้อยเส้นเอาละครับและสำหรับผู้โชคดีที่จะได้รับสร้อยคอทองคำหนักหนึ่งบาทจำนวนยี่สิบรางวัลในสัปดาห์นี้จะเป็นใครเรามาลุ้นกันเลยครับ อยากร่วมสนุกแบบนี้ง่ายมากครับเพียงคุณพิมพ์ข้อความคำว่า ไอ เอ็ม นะครับแล้วก็ตามมาด้วยหมายเลข อี เอ็ม ไอ โทรศัพท์สิบห้าหลักซึ่งดูได้จากบนกล่องสินค้านะครับแล้วก็ส่งมาที่ สี่แปดเก้า ศูนย์ศูนย์หนึ่งหนึ่ง ตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะครับส่งเข้ามาเยอะๆนะครับเพราะว่าคุณอาจจะมีโอกาสได้โชคทองจาก iMobile
สนับสนุนโดยสมาร์ทโฟนจาก iMobile Suzuki Swift อาร์ เอ็กซ์ Snow Girl Squalane Serum Cream ไฮเตอร์ Oxy Panasonic Viera Light Plus Green น้ำปลาแท้ตราปลาหมึก กิ๊กดู๋สงครามเพลงเงินล้าน